เป็นเรื่องราวที่หลายๆคน ดีใจเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนร้องไห้เป็นเรื่องราวที่หลายๆคนกำลังคาใจว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาเป็นคู่จริงหรือเป็นคู่จิ้นหรือความสัมพันธ์อย่างไรกันแน่นะฮะนี่คือคู่ของน้องมาเบล PiXXiE ค่ะกับน้องปอร์เช่นะคุณผู้ชมหลายๆคนสงสัยแหละว่าอ้าวแล้วคู่นี้ไปโคจรมาเจอกันยังไงพี่เล็กซี่แล้วเขากลายมาเป็นคู่จิ้นด้วยกันได้ยังไงแล้วทำไมเขารู้จักกันได้ยังไงคำถามหลากหลายคำถามค่ะเกิดขึ้นยังไงล่ะเอาเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นยังไงดีนะฮะคุณผู้ชมเริ่มต้นว่าคู่นี้เนี่ยคนจับจิ้นยังไงก่อนเล็กซี่งงเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะมันก็จะมีหลายโปรเจกต์ หลายเรื่องราวที่เราเห็นน้องปอร์เช่เนี่ยปรากฏตัวนะฮะก็ในคลิปบ้างในคลิป TikTok บ้างหรือใน Instagram บ้างนะฮะมีเต้นกับน้องมาเบลด้วยนะฮะหรือว่าไปออกรายการด้วยกันนะฮะหรือว่ามี activity ด้วยกันก็อย่างที่บอกค่ะคู่นี้เนี่ยเขาเป็นมาจากสาย music สายดนตรีด้วยกันนะฮะน้องปอร์เช่เนี่ยก็เป็นศิลปินนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีผลงานหลากหลายผลงานเลยน้องมาเบลเช่นกันโอ้ PiXXiE เขาโด่งดังมากๆนะคุณผู้ชมคือถ้ารุ่นรุ่นเล็กซี่เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักแต่ถ้ารุ่นเล็กลงมาหน่อยนึงเนี่ยรู้จักกันทุกคนนะ PiXXiE และคอนเสิร์ตที่ผ่านมาโอ้โหโด่งดังมากๆด้วยนะหลายหลายคนรู้จักหลายหลายคนหลงรักและหลายหลายคนชื่นชอบนะฮะชื่นชอบกันถึงขั้นที่เอาคู่นี้เนี่ยมานี่ไงเขาไปร่วมงานกันงานนี้นะฮะคุณผู้ชมและ หลังจากการร่วมงานเนี่ยแหละค่ะคนก็จับจิ้นคนก็จับจิ้นแล้วมากไปกว่านั้นเขาไปออกรายการคู่กันอีกรายการหนึ่งนะฮะรายการของก้อยนัตตี้ดรีมเนี่ยแหละค่ะคนก็เลยแบบว่าอุ้ยยังไงอ่ะ รวมไปถึงนะคุณผู้ชมค่ะคอนเสิร์ตในคอนเสิร์ต PiXXiE เนี่ยนะคะหนุ่มที่ไปให้กำลังใจเนี่ยน้องปอร์เช่เขาก็ไปให้กำลังใจในคอนเสิร์ตนี้ด้วยนะฮะถามกันตรงๆสรุปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เป็นอย่างไรกันแน่นะฮะอ่ะก็คือน้องมาเบลเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องที่หนูเนี่ยส่งหัวใจใช่ไหมล่ะหนูสารภาพตรงๆเลยนะว่าหนูเนี่ยไม่เห็นเพราะแสงมันเข้าแล้วพี่เช่เขาก็เรียกพี่เช่นะก็ปือปอเช่นะคุณผู้ชมอยู่ข้างหลังมากๆมาเห็นตอนที่แฟนคลับเนี่ยแท็กมาว่ามีพี่เช่อยู่ ปิดปากอยู่มีคนเชียร์เยอะก็ขอบคุณนะคะเขินค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยไม่เคยยืนสัมภาษณ์ที่ไม่ใช่เรื่องของวงเลยเหมือนสัมภาษณ์เดี่ยวในวันนั้นนะคุณผู้ชมแล้วทีมข่าวของเราเนี่ยก็ไปงานในวันนั้นด้วยแล้วทีมข่าวก็ยังบอกค่ะว่าโอ้โหน้องมาเบลตื่นเต้น ตื่นเต้นกับการสัมภาษณ์เดี่ยวครั้งแรกๆด้วยนะและยิ่งสัมภาษณ์เรื่องความรักด้วยเนี่ยยิ่งสัมภาษณ์เรื่องความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยน้องยิ่งตื่นเต้นประหม่าไปกันใหญ่เลยพี่เช่น่ารักมากๆค่ะพี่เช่เนี่ยนะคะก็คือปอร์เช่สร้างกลุ่มที่มี PiXXiE ก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มแล้วก็บอกว่าสู้ๆนะทุกคนพอจบคอนเสิร์ตก็ทักมาเอาสิทักมาให้กำลังใจว่าเก่งมากหนูก็ขอบคุณ ทักมาส่วนตัวค่ะแต่ว่ามันไม่มีอะไรนะคะทุกคนเป็นแบบพี่น้องกันก็ยืนให้กำลังใจกันเรื่องกระแสจิ้นเนี่ยนะก็คือก็ได้คุยกันค่ะเหมือนพี่เช่เนี่ยเคยทักมาว่าวันที่ยี่สิบแปดคือหวยออกวันที่ยี่สิบแปดเดือนไหนสักเดือนหนึ่งเนี่ยแหละแต่หนูก็เพิ่งไปร่วมงานกันมาก็บอกว่าอาการร่วมงานกันนะคะก็รู้สึกดีกันในทุกๆครั้งค่ะเวลาพวกหนูเจอกันเนี่ยนะคะจะเป็น วันที่ยี่สิบแปดทุกครั้งเลยก็เลยเฮ้ยแปลกเดี๋ยวรอบหน้าค่ะจะซื้อ จะซื้อหวยนะฮะสองแปดเหรอหรือว่าแปดสองนะคะก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับพี่ๆที่คอย support นี่ไงอย่างที่บอกว่าคนเนี่ยมันเชียร์คนมันจิ้นนะฮะและด้วยความที่น้องมาเบลเนี่ยน่ารักมากคุณผู้ชมเล็กซี่มีโอกาสเข้าไปติดตามน้องใน อินสตาแกรมนะยอดคนติดตามของน้องมาเบลเนี่ยอยู่ที่ล้านห้าล้านห้าแสนนะก็ถือว่าเยอะมากถือว่า เป็นอีกหนึ่งสาวที่ได้รับกระแสความนิยมมากๆส่วนน้องปอร์เช่ค่ะไม่ต้องพูดถึงเขาก็โด่งดังมาโดยตลอดอยู่แล้วยอดคนติดตามน้องปอร์เช่เนี่ยก็จะเกือบ เก้าแสนแล้วนะถึงต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยทำอะไรก็ถูกจับตามองไปหมดรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับคนที่รักน้องค่ะเขาก็จะมีภาพกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักเนี่ยไปโพสต์อยู่ในแท็กต่างๆแท็กมาเบลแท็กปอร์เช่หรือแท็กปอร์เช่มาเบลนะคะก็มีหลากหลายแท็กเลยซึ่งบอกตามตรงค่ะคุณผู้ชมคะว่าทางฝ่ายชายน้องปอร์เช่เนี่ยนะคะเขาก็ มีการให้สัมภาษณ์เหมือนกันมีการบอกเหมือนกันนะคะว่าแล้วยังไงดีล่ะนะคะกับการร่วมงานกับน้องเนี่ยก็คือน้องเป็นคนน่ารักนะคะก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเร็วๆนี้ค่ะเล็กซี่คิดว่านะน้องปอร์เช่เนี่ยจะมีผลงานใหม่ๆจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆก็อาจจะมีน้องมาเบลเนี่ยเข้าไปอยู่ในโปรเจกต์หรือผลงานใหม่ๆก็ได้หรือ PiXXiE นะฮะก็สามารถเชิญปอร์เช่ไปร่วมงานได้ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือไม่ว่าจะเป็น activity กิจกรรมต่างๆผลงานต่างๆเพราะเชื่อแน่ว่าคู่นี้ปอร์เช่และมาเบลค่ะ จิ้นมากกระแสแรงมากและเคมีเข้ากันมากๆด้วยค่ะเล็กซี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ขึ้นเรือแล้วก็เชียร์นะฮะส่วนเรื่องจริงจะเป็นอย่างไร don't care ค่ะเขาจะเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะเอาไว้รอติดตามตอนต่อไปแต่ที่แน่ๆกระแสจิ้นมาแรงมากๆค่ะ